ผมเชื่อว่าวันนี้เจ้าของธุรกิจ SME หลายท่านคงตั้งคำถามว่าเราจะต้องบริหารองค์กรอย่างไร หนึ่งในหัวใจสำคัญเลยคือการบริหารคนในองค์กร ให้มีความพร้อมในการทำงานรับมือกับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ วันนี้ปัญหาเรื่องคนครับ ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆสำหรับ SME เอง เนื่องจากว่าเรามักไม่ค่อยมีแต้มต่อในการได้มาซึ่งคนเก่ง หรือความสามารถในการพัฒนาคนในองค์กรเหมือนองค์กรใหญ่ๆนะครับ ดังนั้นวันนี้จะทำอย่างไรดีในฐานะ SME คนหนึ่งเป็นวิธีที่ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ อันที่หนึ่งเราต้องมีความสามารถในการเชื่อมโยงกับน้องๆ หรือคนทำงานในองค์กร ให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นเรื่องของการสร้างสายสัมพันธ์ในองค์กรจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับ อันที่สองเองเนี่ยเราจะต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ถ้าวันนี้เรายังคงตั้งคำถามว่าเขาจะทำได้หรือไม่นะครับ น้องๆเองก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ถูกได้รับความไว้วางใจ ดังนั้นนะครับ สุดท้ายก็จะส่งผลต่อการทำงานที่อาจไม่เต็มประสิทธิภาพ อันที่สามครับ เราต้องมีการช่วยเหลือนะครับ แนะนำน้องๆ ให้รู้ว่าการทำงานอย่างไรจะสามารถพัฒนาให้ไปข้างหน้าได้ ผมเชื่อว่าถ้าเรามีทั้งสามเรื่องนี้คนของเราก็จะมีความสามารถมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนั่นก็คงเป็นแต้มต่อที่สำคัญในการที่ทำให้กิจการของเราเติบโตได้ในภาวะวิกฤตแบบนี้ครับ